ป้ารอตรงเนี้ยแหละ ตัวก็สกปรก จะลื้ออะไรนักหนาเนี่ยรีบชั่งรีบจ่ายได้แล้วฉันยังมีธุระต่อ
ค่ะค่ะ
กับเงินแค่ไม่กี่บาทคุณทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณไม่รู้จักละอายใจบ้างหรือไง
ป้า ป้ารับซื้อกล่องกระดาษเหรอ
รับค่ะ รับค่ะ โลละสามบาทค่ะ
สามบาทเองเหรอ อืมอืม บ้านฉันอยู่ใกล้ๆนี่เองมีลังเยอะเลยเดี๋ยวป้าตามฉันมา อ๋อรถกับกล่องนี้ก็ไม่ต้องเอาไปแล้วนะเอาแค่ตาชั่งไปก็พอ
ค่ะค่ะ
ป้า ป้ารอตรงเนี้ยแหละ ตัวก็สกปรก
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
นี่ อะ จะลื้ออะไรนักหนาเนี่ยรีบชั่งรีบจ่ายได้แล้วฉันยังมีธุระต่อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ หก หกกิโล โลละสามบาท สิบแปดบาท ฉันคิดให้คุณยี่สิบบาทนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
พี่พี่หาอะไรอ่ะ
ดาเห็นกล่องตรงนี้ไหมเมื่อเช้าพี่ลืมไว้ตรงนี้อ่ะ
อ๋อกล่องนั้นเหรอฉันขายไปกับพวกเศษลังหมดแล้วฉันขายได้ตั้งยี่สิบบาทเนี่ยพี่
เลยนะขายไปแล้ว ดาในนั้นมีเงินของพี่อยู่นะ
จริงเหรอพี่แล้วจะทำยังไงดีอะ
จะทำไงได้อ่ะรีบไปหาเร็วไป
ทำไงดีอะพี่
ดาทำไมไม่รู้จักเปิดกล่องดูก่อนล่ะ ถ้าวันนี้ไม่เจอซวยแน่แน่
พี่ นั่นไง ป้าคนนั้นที่ฉันขายกล่องลังให้ ไป ป้า กล่องลังเมื่อกี้ที่ฉันขายให้ป้า ฉันขอซื้อคืนหน่อย
ไม่ได้หรอก ฉันขายไปหมดแล้ว
ฮะ ขายไปหมดแล้ว พี่ เราจะทำยังไงอะ
อ๋อแต่เงินของพวกคุณน่ะอยู่นี่นะ เอาไปคืนไป
นี่ยังโชคดีนะเนี่ย ยังได้คืน
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ฉันรับซื้อเฉพาะลังกระดาษ ไม่รวมไอ้นี่ เอาของคุณคืนไป
ดา นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย กับเงินแค่ไม่กี่บาทคุณทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณไม่รู้จักละอายใจบ้างหรือไง คุณป้าเขากว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ คุณป้าครับ ผมต้องขอโทษแทนภรรยาผมด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นคำขอโทษจากผมนะครับ
ฉันไม่เอาหรอก ถึงพวกเราจะจน แต่พวกเราก็รู้ผิดชอบชั่วดี อะไรที่ไม่ใช่ของของพวกเรา พวกเราก็ไม่เอาหรอก
ป้าคะ ฉันขอโทษค่ะ คราวหลัง ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว